ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดห้วยน้ำใสนะครับ เป็นตลาดเล็กๆของชาวมอญที่อยู่ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ภายในตลาดจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พอเข้ามานะ เราก็จะเจอศาลหลวงปู่เหมราชนะทุกคน ก็จะมาไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนได้นะครับ ตรงนี้ทำอะไรครับ
อ่าเราปะแป้งค่ะ
ปะแป้งยังไงอ่ะ
เอ่อใช้แม่พิมพ์
แต่แป้มอน
จริงเหรอปะได้ไหมปะให้พี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ใบนี้สวย
ไหนลายไหนสวย
มามาเราไปเองมามา
ไปปะตึงจมูก
จมูก
ฮะต้องปะจมูกด้วยเหรอ โอ้โห ไหนสะพานมอญเป็นไงอ่ะ
เป็น
อยู่ข้างในเหรอ
ตรง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วค่อยเดินออกมา ใช่ไหม แล้วที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ตอนเช้าค่ะ
เปิด
เปิดเช้า
ค่ะ
เช้ากี่โมง พูดดังๆ
หกโมงค่ะ ประมาณห้าโมง
หกหกโมงห้าโมง
ปิดประมาณ
เอ๊ะกี่โมงกี่โมงเอาเอาเอาคิดคิดกระซิบกันด้วย
เปิดเปิดประมาณตอนเช้าคือห้าโมงค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสะพานมอญกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็พอเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูของขายกัน แล้วไหนบ้านหนูอยู่ไหน
บ้านอยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรอ แล้วข้างบนนี้คือไปไปได้ถึงไหนอะครับ
เอ่อ
อ๋อเนี่ยเหรอคาเฟ่ไหนไปดูสะพานก่อนดิ
นี่ค่ะสะพานได้เงินนี่ค่ะแต่ว่าคาเฟ่
อ้าว แล้วตรงนี้ไปไปไปไหน
ไปคาเฟ่ต่อเป็นตลาดแล้วก็มีคาเฟ่ข้างบนอีก
ตลาด
อ๋อมีตลาดไปอีกเหรอ ตลาดก็ใหญ่อะสิ ใช่ไหมกินน้ำกันไหม ลุงเลี้ยงเอาปะ เออ ไปสั่งเลย
ตีมีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งครับ
เย็นไม่หวานนะครับ
ไม่หวานครับ
โอเค
เขียวเย็นนะ
แล้วก็เด็กๆเอาอะไร
พอใช้เขียวเย็น
ชาเขียวเย็นนะจ๊ะ
สตรอเบอรี่
อ่าสตรอเบอรี่โซดานะ
ก็ทำ
ครับ
รับเครื่องดื่มแล้วด้านในมีสะพานลำธารนั่งเล่นถ่ายรูปได้นะครับพี่
ได้ครับ
ด้านบนด้านในนั่งได้หมดเลยจ้า
สแกนได้ไหมครับ
สแกนได้จ้า จะเป็นเป็นพื้นที่คาเฟ่ทั้งหมดครับ
อ๋อครับ
เลือกที่นั่งได้เลยจ้า
ไม่
ทำไมถึงเรียกสะพานมอญอ่ะ เพราะว่าอยู่อยู่ที่นี่มีมีชาวมอญก็เลยเรียกสะพานมอญเนี่ยเหรอสะพานมอญ
ค่ะค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ฝั่งนู้นมีอะไรไปดูกัน แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนกันไหม
พรุ่งนี้วันพ่อค่ะหยุดค่ะ
อ๋อ หยุดเหรอ โชคดีเลย ภายในคาเฟ่ก็จะมีสะพานไม้และลำธารเล็กๆ สามารถสั่งเครื่องดื่มและนำมาทานได้ครับ ตรงจุดนี้อากาศดีมากเลยครับ